นี่พี่น้องบ่ทันได้กลับอยู่พี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีครับมาหาของขวัญมาจับฉลากพี่น้องมื้ออื่นจับฉลากพากันมาซักผ้าซักเพหัวกะแล้วก็มามาบิ๊กซีต่อ
และทุกคนจะอึ้งเมื่อ
มาซักผ้าซักเพบ่ได้กลับอยู่พี่น้อง กลับไปฮอดก็ย้านว่าเซตบีขึ้นเวทีย้านซ้อมต่ออยู่ ลุ้นกันพี่น้องว่าสิได้หยังไปจับฉลาก
เหนื่อยเลยเนาะ
อืม ให้เพิ่นห่อให้อยู่พี่น้องจ้างเพิ่นห่อสี่พันแต่ค่าห่อสี่พันคือห่อแพงแท้เอื้อยคือเอาแพงแท้ซื้อของยี่สิบห้าบาทแต่ว่าค่าห่อสี่พันแหมสาวลำดวนคันคันเธอหันหลังนี่เธอสิพ้อเนื้อคู่เพิ่นว่าคันหาคันหันหลังสิพ้อเนื้อคู่ลูกหันไป เออ
เขามีลูกมาด้วย
ได้เลี้ยงลูกพร้อมบัดทีนี้
มาหาแม่มา
มาหาแม่มา
แยก
มาหาแม่มาลูก
เออ
ก่อนอื่นก็สิขอขอกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องที่ส่งกำลังใจมาให้น้องต่อ อ่า ว่าถือว่าฟาดเคราะห์ไป
ขอบคุณหลาย
ปีใหม่ฮอดปีเก่าสิ่งบ่ดีก็ให้ผ่านพ้นไป ต่อไปนี้ก็ให้ถือว่าเป็น เป็นอิหยังเกาะเพิ่นเอิ้นเป็นประสบการณ์เป็นคติสอนใจ ต่อไปนี้ซื้อของซื้อหยังบ่จำเป็นอีหลีเรารับปลายทางอย่างเดียวเลย
บ่บัดนี้ก็สิโอนเงินให้ซื้ออย่างเดียวเลย
เออ บัดนี้ก็โอนเงินให้เพิ่นเอา ญ้อนว่าเราอยากให้ได้อยู่ได้กินแบบแนวดีดีเนาะผู้เฒ่าเพิ่นไปยากมายากแม่นบ่
บ่ แม่น
บ่มีผู้ไปซื้อไปหยังให้
แนวบ้านเราแม่น แนวบ้านเราไกลจากตัวอำเภอนำ
แม่น บ้านก็อยู่ไกล
แม่น
อยากหยังผู้เฒ่าเนาะ
บ่ค่อย
บ่แม่นได้จักปีแล้วพ่อกับแม่บ่แม่น
โอ้ พ่อเจ็ดสิบห้าแม่
พู้นล่ะพ่อเจ็ดสิบห้า
แม่เจ็ดสิบ
แม่เจ็ดสิบ ก็ไปยากมายากพี่น้อง เพิ่นก็เลยตัดสินใจ อั่น สั่งแล้วก็เอาไปให้ ให้พ่อให้แม่รอท่ากิน สิเหลือโตนชาติเนาะ เที่ยวแต่ถามว่าพ่อเอ้ยฮอดของฮอดไปแม่เอ้ยของฮอดไป บัดแท้แท้แล้วข้าวต้ม โอ๊ย พี่น้องเอ้ยจักสิเว้าความใด ไอ้เหลือโตนก็ได้เหลือโตนก็ได้แต่ให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ ให้กำลังใจติดต่อนำเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ได้ สาวลำดวน
ลำดวนก็บ่ค่อยอันนั้นปานใดหรอกพี่น้อง สิหามื้ออันนั้นอยู่
สุขภาพบ่ร่างกาย
แม่นสิหามื้อไปรักษาตัวอยู่
ตอนนี้ก็สุขภาพบ่ร่างกายปานใด
เพราะว่าอั่นตั้งตั้ง
เอ้า ก็สิฮอดค่ำค่ำนี่แหละพี่น้อง มื้อนี้ก็สิบ่
บ่แม่นข้าว
อดหลับอดนอนอีกสามมื้อแล้ว
เอื้อยห่อสามสี
ซักผ้าซักแพรเนี่ยเอื้อยอีกอันหนึ่งเอื้อย
นี่นี่
จวดช่วยกันแหน่
โอ้ยหนูฟ้าวหนูสิไปขึ้น
บ่เอื้อยมีผู้ใดใช้ iPhone บ่ยืมชาร์จจัก คราวนี้ ว่าเจ้าสิห่อแล้วให้ข้อยยืม iPhone
มาแอบแถวพู้น
อิหยัง
นี่ สวัสดีครับ ได้หยังล่ะพี่ซื้อหยังอีก
เปลี่ยนเคสโทร
เปลี่ยนเคสโทรศัพท์ พี่น้องพามาตัดผมใหม่แล้วนี่เห็นบ่นี่ แต่ว่าก็เอาออกคือจั่งเอาออกหน่อยเดียวนี่ล่ะพี่แม่นบ่
ตัดแว่นนำ
ตัดแว่นพร้อม แว่นสายตาบ่
สายตาเลย
อืม
ตาเอียงพะนะไปวัดแล้ว
อ๋อสายตาเอียง สายเอียงบ่ เออเอียงซ้ายหน่อยหนึ่งตอนนี้
เป็นหยัง
อ่ะยืนขึ้นก่อนนะเบิ่งดูเบิ่งทรงผม เบิ่งทรงผมก่อนนะ เป็นจั่งใดพี่น้องหล่อขึ้นบ่เป็นจั่งใดเอ้ามันคือเป็นหน้าเขียวๆพี่หันลองมาทางฝั่งพี่ดู
เอาก็กล้องกูมันเขียว
เออนี่ ทางนี้ก็เขียวกว่าเก่าอีกพี่เอ้ย
นี่
<laughs> เป็นจั่งใดพี่น้องเบิ่งดูหันพี่น้องเบิ่งดู สวยออกส่ำใด เออ มันก็ยังยาวอยู่เดะเนี่ยพี่เอ้ยเอาออกน้อยโพด
เพราะว่ายอมดำบ่ได้ นั่นผมจะเสียเลย
เออแม่นก็ทรงนี้ล่ะ ใส่เฮ็ดท่าประจำให้ก่อนด้วยเออท่าประจำตัวนี่เฮ็ดผมดีดีก่อน เออ ได้หยังน้อพี่น้องนี่ เพิ่นกำลังร่วมด้วยช่วยกันนี่พี่น้อง
ผมมาร้านนี่แหละพะนะผมมาถามเพิ่นว่าร้านตัดผมอยู่ไส
กำลังร่วมด้วยช่วยกัน บ่มาถามเลานี่ติ
แม่น
อ๋อ
บ่รู้ว่าเลาจำ
เลาจำบ่ได้แล้ว
จำบ่ได้
เลาฟ้าวฮ้อยแล้วเรามื้อแลงเลาก็สิไปให้กำลังใจเรา
ตอนเย็นไปไหมครับเนี่ย สาวน้อย
เลาเบิ่งบ่เป็นเลาเบิ่งแต่สตริงเลาว่า ตัดผมใหม่แล้วเด้อพี่น้อง สั่งเองตามใจเพิ่นตามใจ แต่เหลือโตนพี่น้อง แต่เหลือโตนเจ๊ต่อ น่าเศร้าตลอดเลย แต่เหลือโตนเนาะพ่อแม่ก็สิท่ากินเนาะ ก็สิก็เที่ยวโทรถามก็บอกแต่พ่อแม่เด้อ อั่น ต่อส่งอันนั้นอันนี้ไปให้เด้อว่านี่ ฮอดมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยถูกต้ม
อิหยังบ่ไก
ฮะ จ่มนำอันนี้ล่ะ จ่มนำอั่น พวก อั่น ต้มตุ๋น แก๊งต้มตุ๋นนี่ล่ะ ซุมสิบแปดมงกุฎนี่ล่ะ มาหากินหาอยู่จั่งซี้บ่เจริญดอก
คนเราก็หากินนำกัน
เออ
สิมาเฮ็ดแบบนี้ก็บ่ได้เดะ
บ่ได้แล้ว
ก็สิหาเงินได้แต่ละบาท
สั่วสิได้ เต้นอาทิตย์หนึ่งเอ้า ให้ว่าเต้นอาทิตย์หนึ่งค่าเงินสามพันห้า ว่าปีใหม่บ่มีหยังให้พ่อให้แม่ก็เลยอยากให้พ่อให้แม่ได้อยู่ได้กิน อยู่ดีกินดี
โอ้ยอย่าว่าเลย
งึด คนนี่ก็ดายมีทุกรูปแบบพี่น้องจั่งใดก็ถือว่าเตือนภัยพี่น้องนำเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็ดูแลเจ้าของเบิ่งเจ้าของนำเด้อพี่น้องเด้อสิเฮ็ดหยังก็ดาย ต้องตรวจต้องแบบครบวงจรซุมื้อนี้ต้องคิดดีดีทุกสิ่งอย่าง มีซุแนวซุอันซุอย่างซะเดี๋ยวนี้สารพัดเฮ็ดได้ทุกอย่างคนซุมื้อนี้บ่ย้านฮอดบาป แต่ว่าบาปเป็นโตจั่งใดว่าแต่ปากท้องเจ้าของ อ่า รอดก็เอาบ่คิดว่าสิมีเวรมีกรรมเดะ ไก่ว่าเวรกรรมมันนำชาตินี้พี่น้องบ่นำชาติหน้าแท้แน่นอนเดี๋ยวนี้มันขี่จรวดแล้วเวรกรรม บ่เจริญบ่รุ่งบ่บ่รุ่งเรืองดอกไผเฮ็ดบ่ดี คิดดีทำดีสิ่งดีดีก็ตามมาเฮ็ดดีก็ต้องได้ดีแหละพี่น้องเนาะบ่ช้าก็เร็วเท่านั้นล่ะ นี่ก็เป็นกำลังใจให้ อยู่โตนอยู่ดอก พ่อแม่ก็ท่าอยู่ท่ากินคือว่าล่ะคือเราล่ะเนาะพี่น้องเนาะเสียความรู้สึก
ลำดวนเอาโบแดง โบแดงแสลงใจ
สีแดงไปเลยค่ะ เลยค่ะ
สีของเธออันใด เอาสีฟ้าดีกว่า เพราะสี สีม่วงมันอกหัก
สีแดงค่ะ
ลำดวนเอาสีทองลูกจะได้มีเงินมีทองเข้ามาในชีวิต
หมู
ฮะ นี่กำลังห่อของขวัญอยู่พี่น้อง นี่ของเจ๊แสงกำลังสาวลำดวนกำลังห่ออยู่
เย่ ได้ผม เปิดบัตรตะลึงเลยค่ะบอก
อืม
บ่มี เอาเบิดเงินซื้อแล้วเนาะ
มาหาของขวัญไปจับมื้ออื่นครับพี่น้องแลกเปลี่ยนของขวัญกันนะครับที่งานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้ออื่นแลกเปลี่ยนอ่าของขวัญกันนะครับใครอยากมาร่วมมาร่วมได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ อยู่อำเภออุทุมพรพิสัยบ่มื้ออื่นน่ะเฮาหรืออยู่อุทุมพรพิสัยบ่มื้ออื่นอยู่อุทุมพรพิสัยครับจังหวัดศรีสะเกษครับมื้อนี้ก็อยู่ศรีสะเกษด้วยกันผู้ใดอยู่ใกล้เขตอำเภอเมืองมาอย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้นะครับพี่น้องอยู่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับเฮาเล่นศรีสะเกษสองมื้อซ้อนเด้อพี่น้องเด้อเอาจังซั่นล่ะครับพี่น้องขอบพระคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชมคลิปให้กำลังใจครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ